ผมเรื่องคร
ครั
บั
บสวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าเช้า
โอ้ยอย่าเศร้าเถอะ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อืม
เอ้ยสิบโมงครึ่ง
พูดเหนียวแม่น
ครับกำลังสิสิบเอ็ดโมง
พระที่สันเพชรนั่น
เมื่อวานนี่ผมมาหาพอเรื่องรอบนึงเลยดิ
เออ
เพราะว่าเขานัดกันไว้ว่าสิมาเอาชุดตัดชุดเน้นเนาะ
นี่มือแรงบ่มา
ครับมาตอนแรงๆมิดซีรีอยู่พอเรื่องไปใส่เนาะว่านี่คือมันเข้าอุดรเนาะวะ
อยู่แล้ว โอ้ยจักสิไปหยังเนาะ
เอาอยากนึกว่าไปยามลูกยาม เมียอยู่ทางอุดรเนาะ
บ่บ่ละ ไปนานเพิ่นเมื่อเน่าไปผูกคอต่อแขน
ไปกินดอง
ไปกินดอง
โอ้ ไปเป็นแขกผู้มีเกิบ <laughs>
<laughs>
เอาแต่ว่ามาหอดบางหัน คือจังนอนอยู่ในเฮือนพุ่น
มันฮ้อนเลยจักสิเห็นไหนเนาะ ใบโพกก็โน่นอีกแล้วโอ้ยบ่เคยพอเคยพอ
เอ้า แปลกตัวละเรื่อง
แปลกเหลืองหมดที่ทั้งเทิงเบิ่งดูบัด
เป็นสีทองอารามเลยแบบ
โอ้ยสีทองอะสีเหลือง
ปกติ เขาจะพัดใบแค่ปีละเทือแมันบ่
แม่น
ต้นโพนี่
ตั้งแต่ปีใหม่พุ่น ก็แล้วเลย
อืม
นี่นี่เบิ่งดูโน่นครับดินอยู่ครับพื้นอยู่
ครับ
หัวก็เห็นนี่
ปีนี้มาล้นใบสองรอบ
สองนี่แหละเที่ยสองสร้างพ่อสร้างมีบ่เคยเห็น
อืม
อยู่นี่มาจักจัก
จักว่าจักปีแล้ว
ปีแล้ว เออสามสิบสี่สิบปีแล้ว
พอจะเห็นว่าล้นใบปีหนึ่งล้นสองรอบบาดนี้
แม่นครับที่ดินอยู่บ่ยตั้งตั้งแต่เหลียงเลยเฮ้ยเป็นหยัง
ครับ เอาสงสัยสิเป็นนิมิตหมายที่ดีมั้งพอเรื่อง
ตั้งแล้ว เมื่อวานนี่ เพื่อขึ้นคนนั่นนั่นให้เพิ่นลงแม่ลงใน
วันพระ ขึ้นผลหมากรากไม้
วันพระแล้วก็ซื้อบั้งไฟมาจุดถวายปู่นำ
จุดบั้งไฟให้ปู่พร้อม
เออจุดสองบั้งนี่เมื่อวานนี่
โอ้ โอ้ยผมบ่ได้มาน้ำแล้วผมไป
จุดธูปอยู่ตัวนั้นนี่มันล่มแล้วบ่
ธุระ
ได้ศูนย์หนึ่งเก้าไหม
โอ้ คือว่านน่ะ
อืม
จุดธูปได้ศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
บุ๋ย โอ้ยล่มแล้วล่ะครับว่าเห็นแล้ว ครับ
นี่ยุ่น
เอาก่อนอื่นเอาจังซี่ก่อนครับเพราะเรื่อง เลข สูตรก่อนเนาะเลขสูตรก่อนเพราะว่ามือนั้น
เออ
นัดกันไว้ผมเข้ามาเมื่อวานนี่พอดีเพราะเรื่องบ่อยู่
อืม
บาทนี้ ตัดแล้วไปครับเอาเนี่ยให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งชุดเต็มก่อน
เออเอาเบิ่งสูตรเต็มก่อน
ครับ อ่ามือนั้นมากะสิว่าเต็มกับบ่กะชุดเต็มมาละครับแต่ว่าพอเรื่องมีตัวตัดให้แล้วตั้งแต่มือมาที่แรกครับนี่ อันนี้คือตัดเบื้องต้นครับ อันนี้คือตัดเบื้องต้น บาทนี้ ตอนนี้ตัดแล้วยังจะคูครับพอเรื่องบาทนี้
มาเปิดมาสิติ๊กให้
ผมสิ วงเลยครับพอเรื่องวงเอาโลด
บอสสิ ติ๊กให้ซะก่อน
ฮะพี่ก้อนบอก
ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าว่าจุดในอีกเมื่อวานนี่อีก
ครับ
แต่มันตัดออกแล้วมันตายบุญแต่ออกนั่งเลย
กีตาร์
เออเลขที่สิมานี่ก็คือ ตัวนี้
วนเวียนอยู่เนาะอ้อมขางอ้อมแอวอยู่ครับกีตาร์ก็ได้เอาสมซารอบ พอเรื่องตัด นั่น ว่าแต่เห็นมาหอดโดดใส่ดีใจหลาย ให้มันกอดข้อเขาถึงนี่มันสิโดดกอดข้อบุนุ้ย เหลือจะหางกับพอเรื่องตอนนี้
หนึ่งสอง สาม สี่หาง
ครับเอาซี่หางแขนแขนโลด
หก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
ค่าตัวได้ตัดกับขีดทับโลดครับ
หกหาง นี่คือตัวนี้ตัวเต็งมัน
อืม
หาเจ็ดรถบาน
เดี๋ยวหนึ่งหาหนึ่งนี่ตัดบนบ่ครับเป็นตัวตัดมันบ่
ฮะ
หาหนึ่งนี่เป็นตัวตัดเนาะ
แม่น
หาหนึ่งนี่เป็นตัวตัดหนึ่งหากับตัดมันบ่ครับ
หนึ่งหาเราออกมา เดี๋ยวแต่ซุ่มขีดอันนี้ทั้งกด
เหลือแต่ส้มขีดเนาะ
เจอเลย นี่นี่นี่ยังสิ
อ๋อเอา หนึ่งหานี่เป็นตัวตัดหนึ่งหาเป็นตัวตัดเก้าหาเป็นตัวตัดหาเก้าเป็นตัวตัดสามเก้าเป็นตัวตัด เก้าหนึ่งเอาไว้บ่ครับ
เก้าหนึ่งบ่
ครับ
เก้าหนึ่งได้ขีดด้วยบ่
บ่ได้ขีดดิ
เก้าหนึ่งตีบ่บ่ออกรถ
ครับ เอาเดี๋ยวผมจะวงชุดที่พอเรื่อง เหลือไว้บาทนี้เก้าสามก็บ่เอา หาหางเนาะครับพอเรื่องเนาะ
อ่า เซ็ตตัวนี้มือหลังจากมือเขาว่าเฮ็ดนั่นมือนี้เขามาเอื้นบอกเลย
ครับ
แต่ซื้อซื้ออะไรแต่ล่างตัวนี้
อ๋อ สี่เจ็ดบ่ครับ
สี่เจ็ดนะ
สี่เจ็ดซื้อได้ตารางว่าติ เอา
เพราะว่าเขามาเอื้นบอกว่าเรียก เรียกมันออกแล้วสี่เจ็ดว่า คนบักหลายนี่มาบอก อืม อืม คัดซุ่มตัดก่อน
เอานี่ครับซุ่มตัดก่อนครับตอนนี้คือนี่คือชุดเลขสูตรของพอเรื่องงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ กะ พอเรื่องตัดให้แล้วครับผมเหลืออยู่หกหางครับ เหลืออยู่หกเจ็ดแปดสามสองเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งและแปดเจ็ด ตัวที่เน้นที่สุดในนี่คือศูนย์เจ็ด
แม่นศูนย์เจ็ด
ครับตัวที่เน้นที่สุดคือศูนย์เจ็ด นะครับ ตัดเหลือหกหางเอาแขนแขนขึ้นงวดวงหนึ่งนี่ตอนที่พอเรื่องไปลงทุนก็ตัดให้เหลือแค่หกหาง
หกหาง
เท่านั้น นะครับอ่ะนี่คือเลขสูตรของพ่อเรืองนะครับเนาะ
ตัวฟันคือศูนย์เจ็ดไปรถ
ขับฟันศูนย์เจ็ดไปโลดนั่นคือในส่วนเลขสูตรบาทนี้เมื่อกี้นี่แว่วๆเขามาห้องบอกนี่คือจังไหนมาเรื่อง
คือจังคนอันคนหลายนำทางว่าเรียกออกแล้วเรียกออกแล้วคือ
อันนี้ฟันมือไหนนี่ครับ
ฟันมือว่านมือก้อนนี่น่ะ
อืม
ออกตัวไหนเหรอว่าท่าน สี่เจ็ดว่าท่าน แต่ในสูตรนี่สี่เจ็ดตายบนซื้อล่างในตัวเดียว
อืมเขามาบอกสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แต่ว่ามันดับบนในสูตรดับบน
แนน
แต่ว่ามาล่างได้
มาล่าง
ครับมีฝันเดียวมันบ่ตอนนี้
แม่นมีฝันนี่แหละฝันว่าเขามาห้องออก
โอ้เพิ่งฝัน
แต่มันมาบอกสองตัวดิ บอกสี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนะท่าน อันคนแซวน้ำทางนะว่าเลขออกแล้ว
ครับ
ก็ถามว่าเลขออกตัวไหนหรอว่าท่านสี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่งว่าท่าน
อืม แต่ว่าสี่เจ็ดนี่คือปูไห่ไว้แต่งวดที่ผ่านมาเด้พอเรื่อง
แม่นงวดที่ผ่านมาเพิ่นเขียนให้สี่เจ็ดเลยมึงเกิง
<laughs> ถ้า ถ้าออกสี่เจ็ดงวดที่ผ่านมานี่พอเรื่องนี่
โอ้ยเลย
ครึ่งล้าน
เออในหลาย
<laughs> ครับได้หลาย
แต่บัดนี้ไม่ย้ำอีกเรียกตัวเก่า
ครับ
คือสี่เจ็ด
เอาสี่เจ็ดมาให้คือเก่า
มาให้คือเก่า แต่มันตื่นแต่มันดับบนสี่เจ็ด
ครับพอเรื่องก็เลยว่าจะเป็นล่าง
เป็นล่างแต่มาคือมาล่างเพราะว่า บนมันดับเนาะเรียก สูตรเทศมันดับเนาะบน
ครับ สี่เจ็ดเม็ดเดียวเลยนะพอเรื่องเอาสี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่งเนาะ
แม่น
สี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง โอ้เลขสี่เจ็ด งวดที่ผ่านมา <laughs> ผมกับผมกับซื้ออยู่นี่ครับ
อืม ยังเนาะ คือรถไทยตัวเลย
ว่นใกล้ตีกันบ่
บ่ละ โว้ว
<laughs> ไต้แขก เอาเดี๋ยว
ไอ้ดีต้นมากับนาพัน
บ่ บ่
อืม
เอา นี่เนาะ สรุปครับ เลขสูตรเมื่อกี้บอกไปแล้วครับบัดนี้คือเลขฝันครับฝันมือขึ้นว่าน นะครับ สี่เจ็ด ว่าถ้า ออกแล้วออกเขาโซกันนี่คือสี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
แม่น
แต่ว่าเขาที่ตัวที่เขาว่ามันออกคือสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อืมลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
คล้ายๆคือยังว่าบอกบนบอกล่างตัวหนึ่งว่ามันออกสี่เจ็ดตัวหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งเขามาเอื้อนบอกนะ
โอ้ ครับ
แต่เลขมันออกสองตัวนี้
ครับ
ความหมายนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเลขออกสองตัวนี่
เออ
อ้าวมาพอดี
มาพอดี
<laughs> มาพอดีครับ
คือคือผักกาดแต่เลียวเบิ่ง
ยังว่า
เป็นนานอยู่เนาะ
อืม บ่อันนี้เรียกสูตรแล้วก็มาคัดเอาแต่ซุ่มนี่กับนี่
ครับ ครับ
คาดออกมาเหลือจักตัวละหั่น
เดี๋ยวหกตัวชุด
ครับ
ชุด
โอ้เออผู้พอฟังอยู่หกตัว
นี่ อันนี้อันเรียกฟันเขามาเอื้อนบอกสองศูนย์
โอ้มันขึ้นนี่
มันขึ้นบ้านนี่
มันขึ้นว่านนี่
อืม
สี่หนึ่ง กับหนึ่งหนึ่ง
บ่แม่น สี่เกตกับหนึ่งหนึ่ง
โอ้สี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
สี่เจ็ด กับหนึ่งหนึ่ง
เขาเขาเมื่อกันว่างไหน
เออ คล้ายๆว่าเรียกเรียกออกตัวไหนว่าสั่นคือคล้ายๆว่าบนนี่เป็นสี่เกต
อืม
ล่างนี่เป็นหนึ่งหนึ่ง
เขาว่า
เออ
อืม
มีคนหลายตามทางคืองวดแต่ก่อนๆเขาเอิ้นบอกตะกี้ล่ะ
ครับ
นี่
อืมก็ออกนี่ดิ
ห่วยมาสร้างว่าแต่
แต่ว่าสี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนี่ดับบนตามสูตร
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าดับก็คือแค่ตามสูตรซื่อ
เออตามสูตร
อืม
ๆนะครับ
แต่ให้เนี่ยนั่งนี่
ครับเน้นล่างไป
นี่ มันดับบนนี้แล้ว
ครับ <laughs> เป็นนานขีดออกเลยอยู่หกอันแต่ว่าตัวที่เน้นที่สุดบนคือศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเรามาแล้ว เอฟ ซี ฝากเงินมาให้เจ็ดพัน
เนี่ยอ้าว
เอฟ ซี ฝากเงินมาให้เจ็ดพันมาถือเลขนำมาสั่นถือ
ศูนย์สามมั้งหัน
ถือศูนย์สามบ้างหัน
โอ้
ฝากมาให้เจ็ดพันเอาเนี่ยเอา
โอ้ขอบคุณนะเอฟ
นี่เด้อ
ซี ไงฮะ
เอา
อ่า
ศูนย์สามบ่
ฮะ
เอาศูนย์สามตัว
ถือศูนย์สามแล้วเนาะไปเบิ่งคลิปใดบุ
เรียกสูตรไหม
โอ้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 
เออก็ไปตัดเก้าเก้าออกกันเนี่ย
โอ
อ่า
ก็
้แมนแมนผม
คนมีโชคตัวตัด <laughs> ตัวตัดแม่นใช่ไหม
<laughs>
ไปเบิ่งคลิปใดอ้าวไปเบิ่งคลิปใดเอ๋คือถือว่าซั่นดอก
ตัด
ครับ
สูตรออกกันตัดเก้าเก้าว่าสั่น
อืม เออ
มีอยู่พอเรื่องบอกอยู่ว่าเพิ่นมักศูนย์มันเหลือแค่ศูนย์สามกับศูนย์เจ็ด
บ่ เออ
งวดที่ผ่านมานะ
ว่าแปลว่าเราถือหลายเติบดิเพราะว่า เพิ่นเราจะใส่ศูนย์สามอย่างเดียวเลยแต่ว่าก็ จะว่าคือจังเบิ่งอยู่สุคลิปอยู่เกี่ยวเราไปบอกคลิปใดซั่นดอกก็เลยหือแม่นตกข่าวบ่ซั่นนี่
เอาก็เว้ากับอันใจบุญอยู่นี่ก็มาเว้ากันนี่น่ะ
บ่ บ่
อืมเลขศูนย์สามศูนย์เจ็ด
โอ้ยผู้คาดเพิ่นสิได้สิดอก เนาะ
<laughs>
อืม
หมู่เฮามันลังเลนะเว้าหลายตัวบัดนี้เฮาเลยลังเล
แมนครับ บ่มักศูนย์พร้อมงวดวังหัน
บ่มักศูนย์มักจะโมโหเลขบ่ถูก
<laughs> หนึ่งกับแปดดึกบักยังครับ <laughs> เอาโอเคครับผม
อืม
เออ
มานี่กะสิเสลาใจบุญนะตั้งระบบกล้องนะ
เอาตั้งกล้องจังไดก็สิเอาอยู่นี่รถตัวเนาะ
โอ้เอาน้ำกันไปโลดสั่นไปเอาเอามียังอีกว่าบัดนี้
เออ อืม บ่มีหยังแล้วเอา F เอาเงินมาให้
เนี่ย
เอฟซี
โอ
ฝาก
้
เอาเงินมาให้ ตะเลียง
ครับ
อืม เอฟ ซี ฝากมา เจ็ดพัน ว่าติเลขนำศูนย์สาม
ครับ มันสิได้หลายเติบดีเนาะ
โอ้ยคือบอกคักแน่แต่ตามอีกแน่เด้อว่าซั่นว่า
ครับ
แล้วเพิ่นกำชับ เอฟ ซี ที่ อ่าเบิ่งคลิปพอเรื่องนี่
ครับ
ให้เบิ่งสู่คลิปให้พิจารณาดีๆเพิ่นว่ามันสิมีหม่องจับจุดอยู่เพิ่นว่าจั่งซั่น
อืม ครับ
เดี๋ยวสิได้โทรสัมภาษณ์เราอยู่นี่ผู้เราเอาเลขพอเรื่องไป
ไปซื้อถือกนี่
ไปซื้อนี่เออไปซื้อเทียงนี่สิสัมภาษณ์เราอยู่หลังจากที่พอเรื่องปล่อยเลขไปแล้วคืดมักตัวใดเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เรา
ครับ
พอเราถือน้ำตัวเรื่องหลายงวดเลยงวดป้ายทะเบียนรถกระถือไหม
อุ้ยป้ายทะเบียนรถมันมาเหมือนทั้งหาโตทั้งบนทั้งล่างพุ่นดิ
เออกระถือคือกันป้ายทะเบียนรถฝันป้ายทะเบียนรถน่ะเฮาพันเพ่งไปทั้งอื่นผุนบ่ได้หัวซ่าป้ายทะเบียนรถเนาะ
ครับ เอาตัวไหนมาแลนกระถือ
เออ
ในทะเบียนรถงวดงวดนั้นงวดศูนย์
ศูนย์หนึ่งเก้าที
อืม
หนึ่งเก้า
กับหกห้า
หันละ อืม
ครับ
<laughs>
เพิ่
หา
เออ
นเพิ่นถือน้ำตัวเลี้ยงมาเนี่ย
มาเหมือนเนาะมาเหมือน
เออ
ต่อกันมานี่ มันสองสามงวดแล้วบ่เราว่าก็เลย
ครับ
งวดนี้ก็เลยว่าเอาทอนใส่ที่เดียวรถว่าซั่นก็ฝากมาให้คนเลี้ยงใส่
ครับ
ว่าซั่น
เอาจังไดก็ดีใจน้ำเพิ่นแล้วก็เอาอนุโมทนาสาธุน้ำเพิ่นเนาะโหเพิ่นได้โชคได้ลาภก็ได้
อืม เอาเอาซั่นตัวจากหน้าที่แล้ว
สิบสองเลยเด้ครับ
บ่สิบสองแล้วบ่
เออ
<laughs> เอาครับยังไงก็ขอบคุณเรื่องหลายๆครับผมครั
อ่า คร บสวัสัดีครับ
บ ไปบัดนี้ไปปลูกหญ้าซอยผมบัดนี้
สิไปพุ่นบ่